ต,ติปิโสภะควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุกตโตโรกวิทูอนุตโรปุริสธรรมมาสารทีสัตธาเทวมนุษย์นังพุทโธภควาติ สวาขาโตภควตารรมโมสันทิถิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะณียโกปจจัตตังเวทิตาโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวะกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวะกะสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวะกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวะกะสังโฆยาธิทางจตาริปุริสายุหานิอัตถุริสบุคคารา เอสพคาวาโตสาวะกัซังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทาคิเนยโยอัญชรีกะลานิโยอนุตรังปุญญาเขตตังโลกาซาติจินดามณีปิยังมันตังยาสังทาสังโกนังอุปาสันติ สีเนหังมาตาปิตาวะอรัหังปะโพตันจามหาราชาตะวังมังโปสัททุโนทีปังกะเรเทโวสุโกเสถีกินจิเทโวเยสโกปะชังทัสมิงกินเนวะทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตพระคาวะตูเมศิธิลาพังชนานาเยมนีจินดาปิยังจะาทนางสัวพาะชนะอหูชนาปิยังมะมะ สกัดตัวว่า พุทธรัตนังโอสะทังอุตมังหวรังหิตังเทวมนุษยสานังพุทธเตเชนโสโธินานาสันตุปัทถวาสพเพทุกขาวูปัสมีนตุเตสกัตวาธรรมรัตนังโอสะทังอุตมังหวรังปาริราหูปะสามานังธรรมเตเชนโสโธที่นานาสันตุปัทถวาสพเพพระยาวูปัสมีนตุเตสกัตวาสังฆรัตนังโอสะทังอุตมังหวรังอาหูเนยยัง บาร์เนยังสังคเตเชนาโสทินานาสันตุปัทวาสพเพโลคาวูปัสมเนตุเต อิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจลานาสัมปันโนสุกโตโลโกวิทูอนุตตโรปุริสะธรรมะสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธรรมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนักยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควะโตสาวะกะสังโฆชุปฏิปันโนภควะโตสาวะกะสังโฆ ย่าปาิปันโนพระวัตโตสาวกสังโคสามีสิปฏิปันโนพระวัตโตสาวกสังโคยาทีทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถุริสับุคคะาเอสพระขวัตโตสาวกสังโคอาหุเนยยปาหุเนโยภะขีเนโยอันชาลีกัลนิโยอนุตรังปุญญาเขตังโลกาสาติจินดามณีปียังมันตังยาสังคาสังโกนางอุปสติ สีเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสาธุโนธีปังกาเรเทโวสุโปเซธิกินจิเทโวเยสะโกปะชังทะศมิงกินเนวาทาตาปิยังการตังสาริบุตรโตวันตูเมสิทธิลาพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจ่าท่านางสัวแพเชนาอาหูชนาปิยังมะมาสกตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตม an ังหวรังอิตังเทวมนุษยานางอุทาเตเชนาโสทินางนาสันตุปัทถวาสัพเพทุขาวูปัสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนางโอสถังอุตมังหวรังบางิราหูบาสามานังตามาเตเชนาโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพพันยาวูปัสเมตุเตสังกัตถวาสังครัตนางโอสถังสุดตามัง รังอาหุเนยยังปาหุเนยยางสังพาเตเชนาโสทินานาสันตุปตะวะสัพเพโรคาวูปาเสนตุเตอิดีปิโสพระขวารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมปันโนจุกโตโรกกวิทวนุตโรปุริสธรรมะสารีสัทเทวมนุสส์นางพุทโภควาติสวาคาโตพระขวตาธรรมโมสันทิติโกกกาลิโกเอหิปัสสิโกอบันนายโกปจตังเวทิตาโพวินยูหีติสุปฏิปันโนพระขวโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคัมภโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคัมภโตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปันโนภะคัมภโตสาวกสังโฆยาทีทางจตาริปุริสายุคานิอัภิปุริสสาวกขาราเอสาภะคัมภโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยบาหุเนยโยทาขิเนยโยทานชาลีกะระเนโย อนุตตรังปุญยเขตังโลกัสสติจินดามณีปิยังมันตังยาสังคาสังโกนังอุปาสตีสิเนหังมาตาปิตาวะโอรหังปะภพตันจามหาราชาตะวังมังโปสัทโธโนทีปังกาเรเทโวสุโรปเสธทิกินจีเทโวเยสโกปัญชังคัสากินแลวาคัตตาปิยังกันตังสุริปุตโตพะวันตุเมสิทธิราพัง สาายามณีจินดาปิยังจาระดังสพเพเชนาพะหูชานาปิยังมามาสกัตวาพุทธร,รัตนางโอสะทังอุตมังวรังหีตังเทวมนุษานางพุทธเตเชนาโสธินานาสันตุปัตวาสาพเพทุข้าวูปัสม,มนตุเตสกัตวาธรรมรัตุนางโอสาอุตมังวรัง ปลิลาหูปะสามานังทำมาเตเชนาโสธินานาสันตุปัทวาสัพเพพระวายารุหูปะเมนตุเตสังกัตวาสังขรรตานังโอสะทั้งอุตรังมารังอาหุเนยยะปะปาหุเนยยางสังคเตเชนาสโทธินานาสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปะเมนตุเต